ขอบคุณค่ะ อุ้มสั่งของโปรดอามทั้งนั้นเลยนะ ร้านเนี้ยอร่อยทุกเมนูเลย ชิมสิ
ดีจัง มีเมียดีขนาดเนี้ยลุงนี้แต่งตั้งนานแล้ว
หืมปากหวานจริงๆเลย รีบกินเลยเดี๋ยวเย็นหมด
เออ อุ้ม เดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยแม่อามจะมาเยี่ยมอีกนะ
แต่แม่เพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่หรอ
อืม เห็นโทรมาบ่นว่าคิดถึงตลอดเลย ปกตินานๆจะมาทีนะ แต่รอบเนี้ยคงมานานแน่เลย
มาบ่อยเพราะห่วงลูกชายแหละมั้ง เพิ่งแต่งงานนี่ สงสัยกลัวโดนเมียกดขี่
ก็พูดไป เขาก็คงเป็นห่วงแหละมั้ง
อืม อุ้มจะพยายามเป็นสะใภ้ที่ดีให้แม่อามนะ เดี๋ยวแม่นั่งรอก่อนนะคะ อุ้มเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บแป๊บนึง
จ้ะขอบใจ เดี๋ยวฝากหยิบน้ำให้แม่หน่อยนะ มาเหนื่อยๆแม่คอแห้ง
ค่ะ
มาเหนื่อยๆดื่มน้ำหน่อยนะครับแม่
เอามาเองเลยเหรอ เรื่องในบ้านแบบนี้ก็ต้องให้เมียแกทำสิ
อยู่บ้านเดียวกันก็ต้องช่วยกันสิครับแม่
ไม่ได้หรอก ถ้าเป็นสมัยแม่นะ ย่าแกด่าแม่ตายเลย
แม่ก็อย่าเป็นแบบย่าสิครับ
คนเป็นเมียก็ต้องทำหน้าที่ของเมียสิ
อาม อามตื่นได้แล้ว
ขออีก5 นาที
5 นาทีจริงนะ ถ้าไม่ตื่นจะมาฟาดให้
กว่าอุ้มจะอาบเสร็จ อามฝันได้เป็นเรื่องหนึ่งเนี่ย
เร็วๆสิอาม เช้าไม่รอนะ
โอเคครับ
รีบๆเลยนะ
ลูกๆจะไปทำงานกันกี่โมง
เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จก็จะไปแล้วค่ะแม่
แล้วนี่ตื่นนอนไม่พับผ้าห่มเลยหรือไง เป็นผู้หญิงภาษาอะไร อยู่บ้านไม่เคยพับหรอ
ปกติอุ้มก็พับค่ะแม่ แต่เมื่อกี้อามเพิ่งลุกไปอาบน้ำ อุ้มก็เลยไม่ได้พับค่ะ
จะมาโทษอาว่าไม่พับไม่ได้ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของผู้หญิง พับให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
อะไรอะไรก็หน้าที่ผู้หญิงหมดเลยเหรอ
มีอะไรกันหรือเปล่า เสียงดังไปถึงข้างในเลย
ทีหลังตื่นนอนก็พับผ้าห่มด้วยนะ เมื่อกี้แม่อามมาบ่นอะ ฮัลโหลค่ะหัวหน้า แต่ไฟล์นั้นอุ้มส่งไปให้แล้วนะคะ อ๋อ งั้นเดี๋ยวอุ้มส่งไปให้อีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ได้ค่ะหัวหน้า ค่ะ
อุ้มกินข้าวแล้วทำไมไม่ล้างจานเลยเดี๋ยวคราบอาหารมันแห้งติดจานล้างลวกๆก็ไม่สะอาดอีก
พอดีหัวหน้าของานด่วนนะคะแม่ เดี๋ยวอุ้มรีบไปล้างนะคะ
ถ้ารู้ว่ายังไม่ล้างทำไมไม่แช่น้ำเอาไว้ก่อนเป็นผู้หญิงยังไงอยู่บ้านสบายจนเคยตัวเลยสิ
ค่ะ เดี๋ยวอุ้มไปล้างเดี๋ยวนี้แหละค่ะแม่ แค่ล้างจานเองต้องบ่นยาวขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้มสั่งของอะไรมาเนี่ยกล่องใหญ่มากแม่ยกไม่ไหวหรอก
อ๋อ น่าจะเป็นพวกของใช้ในบ้านนะคะแม่
ไม่รู้จักเก็บเงินซะบ้างฉันเห็นสั่งของทุกวันใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้อีกหน่อยก็ล่มจมกันพอดี
แต่แม่คะ สั่งของออนไลน์อ่ะถูกกว่าเราไปซื้อเองในห้างอีกนะคะ แล้วนี่ก็ส่งฟรีด้วยอะค่ะ
ไม่มีอะไรฟรีหรอกจ้ะเขาก็บวกเพิ่มมาแล้วทำเป็นอวดเก่ง อ๋อยกไปเองแล้วกันฉันปวดหลัง
เฮ้ยอุ้มไม่เป็นไร ยกเอง
งั้นก็ยกไปเลย แม่อามาบ่นอุ้มจนหูชาไปหมดแล้ว เงินก็เงินอุ้ม ไม่รู้แม่จะบ่นอะไรนักหนา
เออเอานะ ยอมกันหน่อยละกัน คนแก่เขาไม่ค่อยเข้าใจอะไรหรอก
นี่รู้ไหมกุ้งที่เนี่ยตัวใหญ่เนื้อหวานพวกเธอสองคนกินกันเต็มที่เลยนะถ้าไม่พอสั่งเพิ่มได้อีกจ้ะ เมื่อก่อนฉันกับอามชอบกินมาก ถึงจะแพงแต่ก็สั่งทุกครั้งที่มา แต่พอนานๆไปก็เริ่มเบื่อนะจ๊ะ เธอก็กินด้วยสิอุ้มไม่ต้องเกรงใจเห็นอยู่ที่บ้านกินแต่กับข้าวพื้นๆ ไม่ต้องเกรงใจหรอกจ้ะมื้อนี้อามเขาเลี้ยงอะไรดีๆที่ไม่เคยกินก็สั่งมาลองได้นะ
รู้ได้ไงว่าลูกฉันไม่เคยกินของแพงๆ
อ่ะ ฉันอยู่กับลูกเธอมาตั้งหลายวันเห็นกินแต่ผักกับอาหารเม็ดๆอะไรก็ไม่รู้อย่างกับอาหารนก
เขาเรียกอาหารสุขภาพไม่รู้จักเหรอ แม่ฉันรู้สึกคิดถึงอุ้มแล้วสิ ขอไปเยี่ยมบ้านสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม เธอคงไม่ว่าอะไรนะอาม
ได้ครับไม่มีปัญหาเลย
ปกติงานบ้านงานเรือนก็ต้องเป็นของฝ่ายหญิงที่ทำ ผู้ชายอย่างเราจะไปทำได้ยังไง
ตายแล้วความคิดล้าสมัยมากผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาก็ทำงานนอกบ้านกันส่วนงานในบ้านก็ต้องช่วยกันจ้า
ผู้หญิงบางคนก็ไม่อยากทำ ไม่รู้ว่าทำไม่เป็นหรือขี้เกียจกันแน่ เอหรือว่าที่บ้านคงไม่ได้สอนเนาะ
นี่เธอว่าใครไม่สอน
พูดลอยๆจ้าอยากรับหรอ
ปากอย่างนี้ไม่น่าอยู่มาได้ถึงแก่เลย
แม่
แล้วจะทำไม
แม่ครับ
อ้อ แม่ไปข้างนอกก่อนค่ะ ใจเย็นๆก่อนแม่
ลูกชายก็ดีอยู่หรอกแต่ยายแม่มันนี่สิคิดบ้าๆงานบ้านทั้งหมดจะให้แกทำคนเดียวได้ยังไง แกก็เหมือนกันทำไมไม่เคยบอกแม่เลยว่าโดนเขารังแกเลิกกับมันไปเถอะอย่าตอนนี้ก็ยังไม่เสียหายลูกก็ยังไม่มีด้วยกันแกยังสาวยังสวยเคยได้ยินไหมผัวใหม่คือผัวที่ดีที่สุด
ไม่เอาอ่ะแม่ อุ้มกับอามเรารักกันจะตาย กว่าจะหาคนที่เข้ากันได้ดีขนาดเนี้ยมันไม่ง่ายนะแม่
แกดูนะมาถึงก็กางปีกปกป้องลูกใหญ่เลยลูกตัวเองไม่ได้เรื่องแท้ๆมีลูกสะใภ้แบบนี้ฉันละปวดหัว
แม่อุ้มเขาก็ดีไม่ใช่เหรอครับและอีกอย่างผมรักอุ้มมาก
โอ๊ยหลงจนโงหัวไม่ขึ้นผู้หญิงกระดกกระเดกแบบนี้งานบ้านก็ไม่ได้เรื่องใช้เงินก็เปลือง นี่แม่ว่าหาเมียใหม่ดีกว่ามะลูกสาวเพื่อนแม่สวยๆน่ารักเรียบร้อยตั้งหลายคน
แม่ครับไม่เอาแบบนี้สิผมตัดสินใจแล้วผมเลือกอุ้มยังไงก็ต้องเป็นอุ้มครับ เหมือนแม่เราจะไม่ลงรอยกันแล้วอ่ะ ทำไงดีอะอุ้ม
นั่นนะดี ปกติมีแต่ผัวเมียทะเลาะกัน แต่เนี่ยแม่ย่าแม่ยายทะเลาะกันเอง
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปชีวิตคู่เราไม่สงบสุขเอานะ เราต้องทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อืม อุ้มเห็นด้วย แล้วเราจะเอาไงกันดีอะ
งั้นเอางี้ดีไหม
หืม วันนี้ทำเมนูอะไรคะแม่
ก็ของโปรดลูกไงดีนะที่บ้านเนี่ยมีของสดเยอะเลยไม่เหมือนสมัยเรียนตู้เย็นแกน่ะมีแต่น้ำเปล่า
แม่หนองเขาซื้อเข้าตู้เย็นตลอดแล้วค่ะแม่ เห็นขี้บ่นแบบนั้นนะ แกเป็นคนละเอียดมาก ตั้งแต่แกเข้ามาอยู่ที่บ้านอ่ะ บ้านเป็นระเบียบเยอะเลยค่ะ
หรอระเบียบจัดสิไม่ว่า
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็คุยตามภาษาแม่ลูกนั่นแหละมีอะไรเหรอจ๊ะอาม
แม่หน่องเขาฝากของมาให้ครับ ขอโทษเรื่องที่ทะเลาะกันเมื่อวันก่อน
ขอบใจนะ นี่ผ้าเช็ดหน้านี่ เขารู้ได้ยังไงว่าแม่ชอบใช้
แม่เขาคงเดาอะครับ
ใช่ค่ะ
แม่ทำอะไรอยู่ครับ
ดูละครช่อง5 โมงเย็นอยู่นะสิอุ้ยสนุกมากเลยนะลูก
ไม่ชวนแม่พามาดูด้วยกันเหรอครับ เขาก็ชอบดูเหมือนกันนะ
ชวนมาทำไมเดี๋ยวก็ตีกันเปล่าๆหืม กลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ
แม่พาเขาทำกับข้าวอยู่อะครับ มื้อนี้มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะ
จะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ แม่คะ แม่พาเขาซื้อลิปมาฝากแม่ด้วยนะคะ คือเขาบอกว่าอยากขอโทษเรื่องที่ผ่านมาค่ะ
หรอ ก็ดีรู้จักเอาของมาให้ไหนมาดูสีหน่อยสิ อือหือ สีสวยจังแล้วรู้ได้ยังไงว่าฉันชอบสีนี้
เออเขาก็คงเดาแหละแม่
อุ๊ยนั่นลายผ้าเช็ดหน้าเธอเหรออุ๊ยเฉยมาก
แล้วเธอล่ะจะแต่งหน้าไปเล่นงิ้วที่ไหน
เอ้า ก็เธอเป็นคนซื้อมาให้ฉันไม่ใช่เหรอสีเนี้ย
แต่ผ้าผืนเนี่ยเธอก็เป็นคนซื้อไม่ใช่เหรอ
ฉันจะไปซื้อผ้าลายแบบนั้นมาทำไมล่ะ
เอ้า ถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่เลือกสีแก่ขนาดนั้นหรอกจ้า
ว่าฉันแก่เหรอ
เธอว่าฉันก่อนนี่
แม่ใจเย็นก่อนครับ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะ
อุ้มยายหน่องบอกว่าไม่ได้ซื้อผ้าผืนนี้ให้แม่แล้วยังบอกว่าผ้ามันเชยอีก
อามยายผาไม่ได้ซื้อลิปให้แม่เหมือนกันแถมยังบอกอีกว่าสีลิปมันแก่
ถ้าพวกลูกจะอ้างชื่อแม่แบบเนี้ยแม่ไม่โอเคนะคนไม่จริงใจ
แม่ก็ไม่ชอบเหมือนกันทำแบบนี้มันหยามกันชัดๆ
แม่อุ้มอ่ะไม่น่ามาว่าสีลิปแม่อามเลย
หืมแม่อามก็มาว่าผ้าเช็ดหน้าแม่อุ้มเหมือนกันแหละทำแบบเนี้ยแม่อุ้มเสียใจนะ
แล้วแม่อามไม่เสียใจเหรอที่แม่อุ้มไปว่าแม่อามแบบนั้นอ่ะเขาก็เสียเซลล์หมดดิ อุ้มก็รู้ว่าเขาชอบความสวยความงาม
อ๋อเรื่องนี้อุ้มผิดใช่ปะอามไม่ผิดเลยดิทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนเลือกให้แม่แท้ๆอ่ะอามนั่นแหละผิด
อุ้มนั่นแหละ
อามนั่นแหละผิด
อุ้มนั่นแหละเป็นคนเลือกเอง
อามนั่นแหละ
อุ้มนั่นแหละอุ้มเป็นคนทำ
นี่อามไม่โทษตัวเองเลยหรือไง
นี่
จะลากฉันทำไมเนี่ยเดี๋ยวฉันก็ล้มหรอก
เบาๆสิเดี๋ยวลูกๆก็ได้ยินหรอก ทำไมอยู่ๆเขาทะเลาะกันแรงแบบนี้ล่ะหรือเป็นเพราะพวกเรา
เออก็จริง ปกติลูกเราอะรักกันจะตาย ขึ้นเสียงกันสักนิดฉันยังไม่เคยได้ยินเลย
เธอคิดว่าเราทำถูกแล้วเหรอที่มาทะเลาะกันในบ้านลูกแบบนี้
ใจจริงอะฉันก็ไม่อยากทะเลาะกับเธอหรอกแต่เธอต้องเข้าใจนะลูกใครใครก็รัก
เอาเป็นว่าฉันขอโทษที่ร้ายใส่ลูกสาวเธอนะ ต่อไปอ่ะฉันจะเป็นแม่ผัวที่ดีแล้วกัน
ฉันเองก็ต้องขอโทษเธอด้วย ยังไงลูกชายเธอก็ดีกับลูกสาวฉันมาตลอด
ถ้าลูกๆเลิกกันเพราะพวกเรา ฉันก็คงรู้สึกไม่ดีอ่ะ
งั้นเรามาปรองดองกันนะ
สมานฉันท์เพื่อลูก อุ้มจะไปไหนลูกมาคุยกันดีๆก่อน
ใช่อุ้มไหนบอกไม่อยากเสียเวลาหาคนใหม่ไงเรื่องแค่นี้เองอย่าเพิ่งเลิกกันเลยนะลูก
อามจะไปไหนอะลูกไหนบอกว่ารักอุ้มมากไงพวกแม่ๆคุยกันแล้วว่าจะไม่ทะเลาะกันอีก
ใช่นี่แม่กับแม่หน่องอะรักกันแล้วนะนี่แม่กอดโชว์เลย
จริงเหรอครับแม่ ผมเบื่อที่แม่สองคนต้องทะเลาะกัน บ้านเราไม่สงบสุขเลย
แม่สัญญาจ้ะว่าจะไม่ตีกันอีก คืนดีกันเถอะนะ ลูกสะใภ้แบบอุ้มมาหาไม่ได้อีกแล้ว
แม่ก็สัญญาจ้าแม่ก็อยากได้ลูกเขยแบบอามเหมือนกัน
สำเร็จ
นี่ลูกสองคนไม่ได้โกรธกันเหรอ
เราสองคนน่ะรักกันจะตาย จะโกรธกันลงได้ไงอะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราก็แค่แกล้งแม่ๆแค่นั้นเอง
ที่ลากกระเป๋าออกมาแค่แกล้งพวกแม่เหรอเนี่ย
เปล่าค่ะ จะไปจริง
ก็ถ้าพวกแม่สองคนยังไม่เลิกทะเลาะกัน พวกผมก็จะหนีไปเที่ยวกันจริงๆนี่แหละครับ
หืม จะไปเที่ยวไหนไม่ชวนแม่สักคำ
ใจคอจะทิ้งคนแก่ไว้ในบ้านเหรอพาแม่ไปด้วยสิ
ๆ ถ้าแม่ๆจะไปต้องห้ามทะเลาะกันนะคะ
จ้า